ค่ะ
คุณฐิภาคะวันนี้ทิศทางของราคาทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้น่าจะเป็นแบบนี้ไปทั้งสัปดาห์เลยหรือเปล่าคะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ทิศทางทองคำเองก็ดูแล้วก็น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะโดยที่วันจันทร์วันนี้เองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วประมาณ 1% ได้นะคะก็กระแสของทองคำในฐานะของสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยหรือว่า
ค่ะ
safe haven เองนะคะก็เริ่มกลับมามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นโดยที่ตอนนี้เองนักลงทุนเองก็ได้หันมา
อืม
ให้ความสนใจกับทองคำในฐานะของ safe haven เพราะว่ามีความเป็นห่วงเกี่ยวกับ
ค่ะ
ในเรื่องของหนี้สาธารณะหรือว่าปัญหาโดยเฉพาะของฝั่งยุโรปเองมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะปัญหาของฝั่งอิตาลีแล้วก็ปัญหาของฝั่งกรีซที่ดูแล้วน่าจะเพิ่มความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นตอนนี้เองนะคะก็เริ่มหันมาทยอยสะสมทองคำเพิ่มมากขึ้นจะเห็นได้จากสัปดาห์ที่แล้วเองที่ราคาทองคำเองมีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็จะเห็นได้จากการที่ธนาคารกลางของทางยุโรปเอง
ค่ะ
ECB เองนะคะมีการ
อือฮึ
ลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25 นะคะจาก 1.5 เหลือ
ค่ะ อือฮึ
1.25 นะคะแล้วก็การที่ธนาคารกลางของฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ออกมาเน้นย้ำในเรื่องของว่าจะทำทุกวิถีทางที่จะ อาจจะใช้มาตรการต่างๆเพื่อที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้น2ตัวนี้ก็เป็นสัญญาณหลักที่บ่งชี้ถึงสถานะว่ายังไงก็ตามก็น่าจะเป็นสายที่เป็นสัญญาณบวกสำหรับราคาทองในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวค่ะ
อือฮึ นะคะ สัปดาห์ที่แล้วดูเหมือนว่าทิศทางของตลาดทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมากจากปัจจัยในต่างประเทศ สัปดาห์นี้ค่ะ ยังมีปัจจัยอะไรที่นักลงทุนจะต้องจับตามองกันอีกบ้างคะ
ค่ะในสัปดาห์นี้นี่เองก็ปัจจัยอาจจะน้อยกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณสิริพร
ค่ะ
ก็ยังมีที่จะต้องติดตามนะคะก็จะเป็นถ้อยแถลงของธนาคารกลางสหรัฐนะคะที่จะต้องติดตามแล้วก็เป็นตัวเลขCPI ของทางประเทศจีนแล้วก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจตัวอื่นของทางสหรัฐอเมริกาแต่ว่าอาจจะไม่มากนักนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็เราก็ยังค่อนข้างให้น้ำหนักไปทางทิศทางบวกสำหรับราคาทองในสัปดาห์นี้แต่ว่าก็อยากจะให้นักลงทุนระมัดระวังนะคะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
โดยที่จุดที่ต้องเริ่มระมัดระวังคือที่แนวต้านสำคัญของราคาทองคำแถวๆประมาณที่ราคา
อือฮึ
1,800 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะถือว่าเป็นจุดที่น่าจะมีแรงขายทำกำไรออกมาค่อนข้างมากทีเดียวนะคะเริ่มให้ระวังตั้งแต่ประมาณ
อ่าฮะ ค่ะ
1,790 เหรียญ
อือฮึ
1,800 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แถวนั้นก็ถ้ามีแรงขายทำกำไรคือเราเชื่อว่าน่าจะได้เห็นการย่อตัวลงมาตั้งแต่ประมาณ 50 จนถึง 60 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นั่นหมายถึงว่าก็น่าจะได้เห็นการย่อตัวลงมาถึง
อือฮึ
1,740 เหรียญ 1,730 เหรียญ
ค่ะ
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ก็แนะนำนักลงทุนว่าถ้าท่านไหนที่มีทองอยู่แล้วก็แนะนำให้ขายทำกำไรแถวๆใกล้ๆ 1,800 เหรียญแถวๆสัก 1,790 1,780 ก็ขายทำกำไรออกมาก่อนแล้วก็รอช้อนซื้ออีกครั้งหนึ่งแถวๆประมาณสัก
อือฮึ
1,730 1,740 เหรียญก็คือภาพใหญ่เราก็ยังมองเป็นขาขึ้นทุกครั้งที่มีการย่อตัวก็ทยอยสะสมได้อยู่ค่ะ
ค่ะ นะคะคุณฐิภาวันนี้เวลาน้อยจริงๆค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะเดี๋ยววันพุธเรากลับมาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณฐิภานะคะในส่วนของปัจจัยค่ะเรา